สวัสดีค่ะ หมอวีวิคตอรี่นะคะ วันนี้เราจะมา random คลิปกันในหัวข้อจักรวาลกำลังนำนำทางคุณในเรื่องใด จักรวาลกำลังนำทางคุณในเรื่องใดนะคะ มาเช็คพลังงานของคุณกันก่อน ถ้าพลังงานตรงไปฟังกันต่อ ถ้าไม่ตรงเลื่อนผ่านได้นะคะ เป็นพลังงานรวมฟังได้เป็นการ guideline นะคะ ไม่สามารถนำไปตัดสินปัญหาของคุณได้นะคะ มาดูพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอ random นี้ก่อนนะคะ พลังงานแรกนะคะ พลังงานแห่ง Two of Cups นะ เป็นพลังงานของที่ของคนที่คุณเป็นคนที่เออเป็นผู้ให้ นะคะทำให้เห็นเป็นให้ดูคมในฝักฉลาดแบบเงียบๆ คุณเป็นคนที่รักอิสระนะคะ เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น พูดอะไรมักเป็นจริง เป็นคนที่มีบุคลิกที่ดีนะคะไพ่สองถ้วยแล้วก็คุณเป็นคนที่เอ่อชอบมีความรัก ชอบให้ผู้คน ชอบเป็นผู้ให้นะคะ และถ้าเป็นผู้รับคุณก็เป็นผู้รับที่ดีนะคะ เป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่ดี เพราะว่าคุณเอ่อเหมือนเข้าสังคมได้ด้วยดีด้วยหรือวางตัวเป็นนะคะ เป็นเป็นบุคคลที่วางตัวเป็นนะ เป็นคนที่รู้คุณค่าในตัวเอง ความคิดแตกฉานนะคะ พลังงานแห่งสองถ้วย และก็คุณอาจจะได้พบเจอใครที่ถูกใจ หรือคุณอาจจะได้พบผู้อุปถัมภ์นะคะ partner หุ้นส่วนนะคะ เจ้านายที่ดีนะคะ เพื่อนที่ดี น้องนะคะที่ดีอะไรอย่างนี้นะคะ รุ่นน้องที่ดีอะไรอย่างนี้ เป็นช่วงเวลาแห่งการที่คุณกำลังได้ถูกเติมเต็มในอีกฝั่งหนึ่งนะคะ และพลังงานที่สองเป็นพลังงานแห่ง King of Swords นะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันผ่านการ transform ด้านจิตวิญญาณของคุณ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นคนที่รักษาความสัมพันธ์ไม่เป็น หรือเป็นคนที่เอ่อสุดโต่งแล้วก็ โดดไปในด้านใดด้านหนึ่งนะคะ เป็นคนที่อาจจะแข็งกระด้างมาก่อน หรือว่าขวานผ่าซากมาก่อน แต่ณปัจจุบันวีรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่สงบนิ่งมากเป็นนะคะ พูดเป็นนะคะพัฒนาตนเป็น มันจึงทำให้คุณกลายเป็นคนที่ ดูมีบุคลิกภาพที่ดีทรงคุณวุฒิแล้วก็เป็นคนที่แบบอารมณ์เหมือนคนจบ มาสูงจบมันจบนอกมาหรืออะไรเงี้ยแต่ความเป็นจริงมันเป็นแค่การฝึกฝนด้านจิตวิญญาณที่สงบนิ่งเป็นเงียบขรึมเป็นนะใช่สามารถควบคุมจิตวิญญาณควบคุมการบังคับตนได้ นะคะและพลังงานที่สามนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณอาจจะได้รับรู้ถึงความถี่ในจิตวิญญาณของคุณสูงเช่นอะไรที่ผิดผิดปกติเนี่ยคุณจะรับรู้ไวนะเพราะว่าคุณเป็นคนที่ควบคุมตัวเองเป็นมันเป็นรากฐานของคุณเมื่อคุณควบคุมตนเองเป็นคุณจะรู้ว่าคุณเป็นคนที่มวลพลังงานแบบไหนและถ้ามันมีพลังงานอะไรมาแตะเนี่ยแสดงว่าคุณกำลังเข้าสู่การเรียนรู้อะไรบางอย่างมีรู้สึกว่าคุณเป็นเหมือนพวกด้านครูอาจารย์สูงๆที่อยู่กับบททดสอบอยู่กับการเรียนรู้อยู่กับด้านจิตวิญญาณอยู่กับด้านการทำพลังงานกับตนมาสูงนะคะหรืออยู่กับผู้คนเยอะนะนี่คือพลังงานที่ผ่านหน้าไพ่นะคะแล้วมาดูว่าจักรวาลกำลังนำทางคุณในเรื่องใดถ้าพลังงานตรงตามนี้ฟังกันต่อแล้วมาดูคำทำนายกันค่ะพลังงานแรก The Fool คุณกำลังได้พบความอิสระทางด้านจิตวิญญาณหลายคนอาจจะทะลุจักรวาลไปแล้วนะคะไม่มีใครสามารถที่จะมาพูดให้คุณได้กลัวไม่มีใครที่จะมาขัด เอ่อด้านจิตวิญญาณของคุณอีกแล้ว ความพูดของคุณนะคะไม่คำพูดของคนอื่นไม่สามารถที่จะมากระตุ้นอีโก้ในตัวของคุณได้ น้อยมากนะคะ หรือถ้าคุณจะจัดการคุณก็จัดการด้วยใจที่อิสระ ไม่ได้จัดการด้วยความทุกข์หรือโทสะอะไรทั้งสิ้น คุณเป็นคนที่เข้าใจอารมณ์ตนเองนะ และคุณกำลังมีโอกาสได้เดินทาง คุณมีโอกาสที่จะได้รู้จักกับหลายสิ่งหลายอย่างบนโลกใบนี้เพิ่มเติม จักรวาลกำลังนำทางคุณนะคะ ให้คุณได้มีโอกาสได้เดินทาง ได้พบเจอผู้คน ได้กินของอร่อยนะคะ ได้ไปพบสถานสถานที่สวยๆ ที่มันทำให้จิตวิญญาณของคุณนั้นเจริญ ที่ทำให้จิตวิญญาณของคุณมัน ขับเคลื่อนนะคะ และนะคะ Four of Swords คุณกำลังจะได้พัก ถึงเวลาที่คุณจะได้พักอยู่ในพื้นที่ที่ทรงเกียรติของคุณเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ใคร ก็ไม่สามารถเข้ามารังแกจิตวิญญาณของคุณได้ คุณคุณเหมือนคุณวางเขตอาคมไว้ <laughs> ในในในเขตอาคมของคุณแบบ ห้ามเข้ามาเกินนี้นะ นี่คือขอบเขตของฉัน แต่ไม่ได้พูดออกไปนะ แต่คือแบบพลังงานของคุณหรือว่าใครที่มากวนคุณคุณก็สามารถปิดประตูจิตวิญญาณได้เลย ก็คือรู้เลยว่าคนคนนี้พลังงานลบ รู้ว่าคนคนนี้อาจจะพลังงานบวก แต่ก็ยังไม่ใช่บวกจริง อาจจะเป็นพลังงานบวกอย่างเดียว แต่ไม่ใช่ไม่มีพลังงานจริงร่วม อะไรอย่างเงี้ยค่ะวิรู้สึกว่าคุณคุณวัดผู้คนนะคะแล้วก็กรองผู้คนเป็นแล้ว อืมนะคะ จักรวาลกำลังนำทางคุณในด้านของ Queen of Cup นะคะคุณกำลังจะได้รับการให้จากผู้หญิงนะพลังงานผู้หญิงก็เป็นไปได้ จักรวาลกำลังนำให้คุณกลายเป็นที่รักที่น่าเอ็นดูให้กับผู้คนรอบๆที่ได้พบเจอคุณวิรู้สึกว่าเส้นทางเดินชีวิตของคุณณตอนนี้กำลังเป็นไปได้สวยงามมากๆผ่านการควบคุมภายในที่ไม่ใช่เรื่องง่ายมากๆเช่นเดียวกัน แต่สิ่งต่างๆกำลังจะเกิดขึ้นและคุ้มค่าที่คุณจะได้ใช้ชีวิตของคุณใน chapter นี้ฤดูกาลนี้นะคะ คุณกำลังเฉิดฉาย จิตวิญญาณของคุณออร่าความสง่างามเสน่ห์ในตัวของคุณกำลังเพิ่มทวีคูณมากขึ้น นะคะ และ The High Priestess หลายคนอาจจะเซ็กซี่มากขึ้น หลายคนน่ารักมากขึ้น แต่งตัวขึ้นนะคะ หยิบจับอะไรก็ดูสง่าราศีมากขึ้น จักรวาลกำลังนำทางให้คุณกลายเป็นคนที่งามจากภายในสู่ภายนอก ระเบียบวินัยการจัดการ การเรียนรู้ การปรุงยา การผสมผสานนะคะ ด้านองค์ความรู้ผนวกกับด้านภาคปฏิบัติกับคุณเข้าหากัน และมันสะเทือนทำให้กลายเป็นคุณในเวอร์ชั่นที่ สุขสง่าและก็องอาจมากๆ เป็นคนที่มีองค์ความรู้ประดับจิตวิญญาณนะคะ ภายในของคุณเต็มล้นแล้วก็เข้มแข็งกล้าหาญ นี่คือสิ่งที่จักรวาลกำลังนำพาคุณเข้าสู่ The Hangman นะคะ The Hangman อีกหนึ่งใบค่ะเจ็ดดาบ เหมือนคุณกำลังได้รับสิทธิพิเศษอะไรบางอย่างนะคะจักรวาลกำลังนำทางให้คุณได้ไปพบอาวุธหรือคุณกำลังจะได้รับ partner connection เพิ่มมากขึ้นเส้นทางที่กว้าง อาจจะเส้นทางก็ไม่ได้กว้างแต่แบบอุปกรณ์หรือว่าการทำงานของคุณเนี่ยมันจะไหลลื่นมากขึ้นผู้คนนะคะจะเป็นใจ ทุกสิ่งทุกอย่างจะศิโรราบต่อคุณง่ายมากๆผ่าน คีย์ลับอะไรบางอย่างคุณอาจจะมีสง่าราศีในดวงตาคุณอาจจะมีอาภรณ์อาจจะมีหน้าที่เออเป็นเหมือนดัง จิตประภัสสรมันจึงทำให้ผู้คนได้มาเจอคุณแล้วเขาแบบรู้สึกทัดใจรู้สึกแบบเฮ้ยคนคนนี้ไม่ธรรมดาแล้วสิ่งต่างๆมันอาจจะเรียบง่ายมากขึ้นผ่านรูปลักษณ์ภายในสู่ภายนอกของคุณด้วย นะคะนี่คือสิ่งที่วีเห็นผ่านแรนดอมนี้ค่ะและขอออราเคิลเห็นไหมคุณกำลังถูกรดน้ำคุณกำลังถูก เติมพระพรเทพระพรคุณกำลังถูกอวยพรจากเบื้องบนนะพระเจ้ากำลังรดน้ำพรวนดินคุณกำลังเติมความสดชื่นกำลังเติมความสุขสดใสกำลังเติมพลังและสิทธิอำนาจที่มาจากภายในที่คุณจะสามารถครองตนนะคะและดูแลสิ่งภายนอกที่เป็นของพระเจ้าได้ พลังงานที่สองนะหมายเลขสามสิบแปดนะคุณกำลังจะได้เจอครอบครัวทางด้านจิตวิญญาณ คุณกำลังจะได้พบผู้คนที่ศีลเสมอกันกับคุณที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดี และพลังหมายเลขสี่สิบสามวิญญาณอมตะนะคะคุณอยู่เหนือความตายไม่ใช่ว่าคุณจะไม่ตายแต่ต่อให้ความตายมาเยือนคุณก็ไม่กลัวเพราะวันนี้คุณทำดีที่สุดจิตวิญญาณของคุณกำลังถูกนำพาและเดินทางไปอย่างถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นให้คุณจง ภาคภูมิใจในจิตวิญญาณของตัวเองได้เลยนะวันนี้วีขอดู Number of God ให้คุณหน่อยนะเหมือนเดิมนะสอง สอง สองการขับเคลื่อน เพื่อยกระดับความถี่จิตวิญญาณคุณกำลังเติบโตขึ้นทั้งด้านกายภาพทั้งด้านจิตใจรวมไปถึงด้านจิตวิญญาณกำลังมีการตอบรับและก็ยืนยันว่าคุณคือคนของเบื้องบนจริงๆ แล้วก็สี่สี่ห้าห้านะคะจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดเราอยู่กับเจ้าเมื่อพระเจ้าอยู่ฝั่งคุณและใครจะต้านทานได้ล่ะคะ ออร่าออกขนาดนี้นะคะพี่บอกเลยและเก้าเก้าเก้าบอกว่าจงนิ่งเสียแล้วรู้ว่าเราคือพระเจ้าศึกนี้เป็นของพระองค์ค่ะคุณแค่มีหน้าที่ดูแลตัวเองสวยไปวันๆหล่อไปวันๆแต่เป็นหล่อที่คุณภาพสวยที่คุณภาพจากภายในสู่ภายนอกและสิ่งต่างๆพระเจ้าจะทำงานของพระองค์เองนะคะขอดูข้อพระคัมภีร์ให้กับคุณหน่อยนะคะ ในสองโครินธ์บทที่สองข้อที่บทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบนะคะบอกว่าพระสัญญาของพระเจ้าล้วนเป็นจริงโดยพระเยซูเพราะเหตุนี้เราจึงพูดว่าอาเมนโดยพระองค์ซึ่งเป็นการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า น้อมรับค่ะทุกคนเมื่อคุณเป็นคนดีสิ่งดีๆก็กำลังจะอวยพรคุณ เมื่อคุณเป็นความชอบธรรม ความชอบธรรมก็กำลังอวยอวยพรคุณ เมื่อคุณเป็นความเที่ยงตรง ความเที่ยงตรงก็กำลังอวยพรคุณ คุณเป็นสิ่งไหน คุณกำลังดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาในจิตวิญญาณของคุณนะคะ ก็ครบถ้วนแล้วสำหรับแรนดอมในวันนี้ นี่คือการนำของจักรวาล นี่คือการนำจากพระผู้สร้างนะคะ วีเชื่อว่าสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ วันนี้วีนะคะฝากเนาะ Number of God นะคะ สามารถสั่งได้นะคะ เป็นไพ่ Oracle นะคะ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นไพ่ ดี ไอ วาย ทำมือนะคะ ทำนะคะ ประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะคะ โดยประมาณ เพราะว่าวีทำเองนะคะ แล้วก็มันต้องค่อยๆทำนะ มันต้องตัดทีละใบอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน แล้วก็ฝาก ให้คำปรึกษาด้านชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณนะคะ แล้วก็ฝาก เพจด้วยนะคะ ฝากการติดตามต่างๆ ขอบคุณทุกการสนับสนุน ขอบคุณทุกการ support นะคะ วีขอบคุณทุกคนมากๆ ขอให้ทุกคนได้รับกลับไปร้อยเท่าพันเท่า วันนี้สวัสดีค่ะ